ต่อพี่น้องที่นี่เฮาสำเร็จแล้วแล้วเนาะกับสูตรสักอนิจจา แล้วเฮาก็สิมา ไปหดสงธาตุเนาะธาตุของพ่อน้องปื้มแล้วก็ไป <coughs> หดสงพระพุทธรูปเนาะซึ่งจะอยู่ทางนั้น เฮาก็ได้ก้อย <laughs> ได้ผสมน้ำขี้มิ้นลงมาแล้วพี่น้อง เหลืองๆนี่บ่แม่นน้ำหยังได้น้ำขี้มิ้นค่ะ เฮาก็ใส่โอไปเนาะพี่น้อง เด็ดลงมาเลยจึงบ่ยาก แต่ขี้มิ้นน้ำสีแปลกๆ น้ำขี้มิ้นน้ำอบน้ำหอม <coughs> กินน้ำเย็นหลายเลยเป็น เป็นแหบคอแหบคอได้ เป็นขี้มิ้นพาน
มื้ออื่นก็เฮ็ดอีกแล้วมื้ออื่น
มื้ออื่นเฮ็ดสงพระในเฮือน นี่เนาะพี่น้องได้แหละ ฮ้อนแต่เช้าเลยมื้อนี้ รับบุญด้วยกันเด้อค่ะ เห็นเฮาอยู่บ่ล่ะระวังเด้อ แล้วก็
มาอันน่ะบ่สักอนิจจาบ่
ไปเฮ็ดภูเขาเลย
เออ ข่อยมีแห้งเลยข่อย <laughs> ยังก็แล้วแล้วแล้ว
แล้ววันที่นี้
ยันบ่พบเพิ่นน่ะลงมาผัดพบจับเจือ
เมียนเลยบ่แม่
ก็อัน แต่งให้เพิ่นกินอันยุบให้เพิ่นกินน้ำแอะมันน้ำมันแหละ
อยู่ในพื้นนี้
จากคำหนึ่งสองคำ
เออ แล้วเขาก็
คือเหลื่อมแล้วมันบ่อยากเห็นปานใดเนาะ
เหลื่อมบ่พี่น้อง
อ่ามันแดด
ข้างตะเวนแม่นเจ้ายืนอยู่ข้างนั้นแหละ จึงเห็น หัวตะเวนเพิ่นสาดมาทาง ผมเป็นหยังเด็กน้อย
นมมันก็เอาขึ้นอันให้ใส่ถาดนะ เออมันก็ไปถอกถอกข้างวัดข้างทางนั้น น้ำเอาขึ้นใส่ อยากเหลื่อมเนาะ
ได้อยู่เห็นเห็น
มันแดดแจ่ง
แดดเหลื่อมโพดพี่น้องเอ้ยฟ้า
เออเอาไปทอกมัน ทอกมันนานแล้วให้หมาให้แมวกิน
กูค่ะ
ปะกลุ่มสุ่มเย็นแล้วบาดนี้ ป่ะ
อ่าแดด
แดดแห้ง
รถจะได้
อันเที่ยนะเอาขึ้นสถานนะไหม เออถูกนะเออ
เออ อยู่ดีมีแฮงได้ปีใหม่ปีเมือง มาฮดมาสงเจ้าเด้อน้ำอบน้ำหอมให้ชุ่มเย็นได้ เด้อเอ้ย เพื่อเพิ่นเฮ็ดเพิ่นคนเฮ็ดทานให้ ไปหับเอาเด้อถอนให้เจ้าเจ้า มีแต่โศกตลาดเด้อปีใหม่ได้ ลูกเต้าบ่ได้มาอยู่ใกล้กับ ส่งแรงใจมา กับปกปักรักษาลูกเต้าอยู่ดีมีแฮง เป็นไปส่ง มือกล้อง
ดึงเสือก็ขาด
มือกล้องเฮากับบ่เห็นหุงยังไปซื่อๆเพิ่นว่า
เออมันเหลื่อม
จักสิเห็นหรือบ่บ่
เย็นเลยบอกเด้อขอโทษขออภัย
ต้องขอโทษขออภัยเด้อคัน
อ่าจะตุ่มตุ่มเย็นได้พี่ใหม่ปีเมือง
บ่เห็นคักปานใด
อดสงให้เด้อโทษเด้อ ลูกเต้าอยู่ดีดี
และแล้วเฮาก็สิไปสงพระเนาะพี่น้องสงพระพุทธรูป
ให้ครอบ ให้ครอบครัวมีความสุขมีความสบายเด้ออยู่เย็นเป็นสุข
ถ่ายก็สิได้หยุดไว้หน่อยหนึงเนาะพี่น้อง แล้วเราก็ไปบ่อนพระเลยเนาะ
มีแต่ผู้หักผู้แพง
อุปกรณ์ของน้องปื้มฮ้อนเพิ่นสิตัดกล้องตลอดเลย ไป แล้วพี่น้องเฮาก็มาฮอดแล้วเนาะคนกับพวมมา ลงหดสงพระพุทธรูป แม่เพชรดำหนามื้อนี้ พอสาวน้องปื้มก็เที่ยวฮ้อนเที่ยวตัดอยู่พี่น้อง คนเพิ่นก็พวมมา ให้แม่เพชรสงก่อนแล้วน้องปื้มจะสงนำหลัง
อืมพ่อบัดนี้ผู้ไปส่งผักไปส่งผักไปบัดนี้ไป
อยู่เอา
ไปจังหวัดเลยอ้อย
โอ้หักลงมามาเดียว
ไปจังหวัดเดียวกันโอ้ยลงมาแบบเดียว มากันแล้ว เด้อ
อะไรขึ้นแล้วพี่น้อง
นุ่มใส่เหีย เลย
ต่อมาก็เป็นข่าวน้องปลื้มที่ได้สรงพระแล้วเนาะทุกคน ได้บุญนำกันเด้อค่ะ เพิ่นจะเอาพระลงอยู่นี่แม่นสามมื้อเนาะพี่น้องบางทีก็สี่มื้อ ประมาณวันที่สิบเจ็ดเพิ่นก็จะได้เอาพระพุทธรูปเพิ่นขึ้นแล้วเนาะ ซึ่งเนาะ ข่าวน้องปลื้มนะศิลวัตรเพิ่นเปิดเพลงเด้อก็เลยได้ต้องมาพากย์เอาเนาะเพราะมันจะผิดลิขสิทธิ์เด้ พี่น้อง <laughs> น้องปลื้มส่งไปแล้วก็ไปต้องเอาน้ำขี้พระเนาะมาลูบหัวเจ้าของ เอิ้นว่าน้ำขี้พระเด้อพี่น้อง แล้วมาฮอดนี้ก็ สิได้ขออำลาแล้วเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาให้กำลังใจน้องปลื้มเด้อฝากชมโฆษณาด้วยค่ะ บรรยากาศก็ลมเย็นแต่ก็อ้าวคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวฮอดนี้ก็สิได้ขอลาแล้วเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ